แหวนไผ่ทอง โชคลาภเงินทอง ไหลมาเทมา เรื่องราวของแหวนไผ่ทองวงนี้เกิดขึ้นที่สวนเซนครับ เป็นช่วงที่ผมเดินเล่นอยู่ใต้ต้นไผ่สีทองครับ เลยได้สังเกตเห็นความงามของเขา และก็ตอนที่ปลูกนั้นก็รู้ว่า ไผ่ทองนั้นจะนำความมงคลมาแก่ครอบครัว รวมถึงโชคลาภเงินทองให้ไหลมาเทมาครับ จึงนั่งคิดอยู่สักพัก เอ จะทำยังไงดีเนาะ จึงมาเป็นแหวนวงนี้นั่นเองครับ ผมจึงนำไหมทองระดับ top premium quality เลยนะครับ มาวางเป็นตรงกลางเพื่อเสริมด้านความร่ำรวย และก็ใส่เพชรที่หัวท้ายนะครับ จากนั้นก็ดีไซน์ต้นไผ่สีทองข้างละเก้าต้นที่ปลายของต้นไผ่นั้นจะประดับเพชรเบลเยียมเอาไว้ทุกต้นครับ ไผ่ทองเก้าต้นเป็นเลขมงคลนะครับ เก้า สอง สิบแปด แปดบวกหนึ่งก็ยังเป็นเก้าอยู่ดีครับ เห็นไหมครับ นี่ขนาดด้านล่างนะครับ ไผ่ทองก็ยังเป็นทองสวยงามมากๆเลยครับ งานชิ้นนี้ช่างอาจารย์ช่างได้ขึ้นมาได้อย่างถูกใจมากๆจริงๆครับ ไหมทองเม็ดนี้เขาเรียกว่าไหมทองฮอกอายนะครับ เขาจะเงาวาวเส้นเป็นสีทอง เป็นเหมืองพิเศษที่บราซิลครับ แหวนวงนี้เขาเรียกว่าเป็น masterpiece จริงๆครับ ขอบพระคุณจากใจนะครับ สวัสดีครับ